สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้เป็นวันที่ยุ่งมากค่ะ จะต้องไปตรวจ Fit to Fly ค่ะ เพื่อเดินทางกลับไซปรัสนะคะ แล้ววันนี้จะต้องไปทำพาสปอร์ตด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตามเส้นทางนะคะ ว่ารถจะติดไหมนะคะ
จ้ะ
เออนั่น เออนี่คือโลตัสพระรามสี่ใช่ไหมอ๋อบิ๊กซีเลย
บิ๊กบิ๊กซีจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีพระรามสี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวรถค่ะ ค่ะ ก็คือไม่มีใครจอดให้เลยค่ะ
กำลังเลี้ยวเข้าสุขุมวิทซอย ยี่สิบหก นะคะ เพื่อไปตรวจ Fit to Fly ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่เดินทางมาเมืองไทยนะคะ ถ้าพักอยู่ในกรุงเทพนะคะ ตรงนี้คือใกล้ที่สุดแล้วค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ คนที่มาตรวจ Fit to Fly นะคะ เพื่อเดินทางไปต่างประเทศเยอะมากค่ะ รอตรงนี้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะเสร็จค่ะ ขณะนี้ได้เดินทางต่อไปแจ้งวัฒนะนะคะ กำลังจ่ายค่าทางด่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาวิวสองข้างทางด่วนนะคะ มาให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกได้ชมกันนะคะ อย่าเพิ่งคิดถึงเมืองไทยนะคะ เพราะตอนนี้เมืองไทยยังแย่อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เพื่อนๆค่อยกลับมากันนะคะ ชมวิวข้างทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปถึงสถานที่ทำพาสปอร์ตค่ะ เดินทางไกลนะคะ แล้วออกมาตั้งแต่เช้าขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำในตึกตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สถานที่ตรงนี้คือที่ที่เราต้องทำพาสปอร์ตค่ะ อ่า ตรงนี้เหรอคะ เขาเรียกที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบพรรษาค่ะ อยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพค่ะ ตึกนี้โอ่อ่ามากเลยค่ะ มีสถานที่ราชการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆลองอ่านข้างกำแพงดูนะคะ ที่จริงเดินหลงเข้ามาค่ะ ก็คือเขาจะมีอีกทางหนึ่งนะคะ ให้เข้า แต่พอดีหาทางเข้าไม่เจอค่ะ ก็เลยหลงเข้ามาอยู่ในห้องนี้ค่ะ ทำให้เราได้ชมความสวยงามของตึกแห่งนี้ค่ะ หลังจากหลงทางนะคะ ก็ได้ขึ้นไปทำพาสปอร์ตนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยก็ลงมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
อันนี้เป็นอาหารนะคะค่ะเนี่ยซื้อแคบหมูค่ะ จะเอากลับประเทศไซปรัสค่ะ
ที่กลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้องรอพาสปอร์ตค่ะ ก็คือพาสปอร์ตที่เราทำเป็นพาสปอร์ตเร่งด่วนนะคะ เอ่อ เป็นพาสปอร์ตอายุ สิบ ปีค่ะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่ะ พอเป็นเร่งด่วนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ
ไฟยืน
ได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ก็คือตกใจนิดนึงนะคะ รีบยืนขึ้นเลยค่ะ คิดว่าพาสปอร์ตน่าจะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปรับพาสปอร์ตก่อนนะคะ พาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราได้เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ขากลับบ้านนะคะ มีลุ้นค่ะ เห็นเมฆข้างหน้าไหมคะ มืดมาเชียร์ สงสัยฝนจะตกแน่ๆเลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะ ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากทำพาสปอร์ตนะคะ ให้โทรหาเจ้าหน้าที่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะแนะนำเพื่อนๆค่ะ เอ่อ เพราะว่าตอนนี้ทุกที่ปิดหมดเลยนะคะ ที่ทำพาสปอร์ตนะคะ เคสของเรานะคะ ตอนแรกค่ะ เขาบอกว่าไม่มีทำพาสปอร์ตเร่งด่วนนะคะ เราตกใจมากค่ะ เพราะว่าจะต้องเดินทางกลับไซปรัสวันเสาร์นี้นะคะ ค่ะ ก็เลยไปถึงสถานที่ค่ะ ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวจะทำให้ค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสก็ได้พาสปอร์ต สิบ ปีนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ คลิปเกือบจบแล้วค่ะ ค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกค่ะ แล้วรถก็ติดเนาะ ค่ะ ทำยังไงคะ หิวก็หิวค่ะ ขอดูดน้ำเต้าหู้ก่อนนะคะ อัฟคาริสโต